รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ
รถเก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า Isuzu มังกรทองนะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu มังกรทองปี 94 นะครับ หน้าตะแกรงนะครับ สีสันโดยรวมนะครับ เรามาช่วยกันดู เท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าดีนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติ โดยรวมถือว่าพอได้อยู่นะครับ มีแม็ก T37 ขอบ 17 ให้ยางดีนะครับ พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีก็ซีดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ รถคันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับ เครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับ ห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับ อุปกรณ์ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ มีพวงมาลัย power นะครับ เป็น power แท้โรงงานนะครับ แผ่นเพจเป็นแผ่นเพจเดิมนะครับ หมุดดำนะครับ เม็ดอาร์คคมชัด ภายในนะครับคอนโซลหน้าถือว่าสวย ไม่แตกไม่บวมนะครับ เบาะไม่ขาดทั้งซ้ายและขวานะครับพวงมาลัยไม่ใช่พวงมาลัยเดิมนะครับ เป็นพวงมาลัยนาดีนะครับ เปลี่ยนมานะครับ ภายในก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ก็ลองดูเอานะครับ ใครหารถอยู่นะครับ เข้าไร่เข้าสวนนะครับ แผงประตูพอได้นะครับ ไม่ถึงกับดีมาก แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ เบื้องต้นนะครับ เจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 79,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมผมทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิป ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถาม สภาพกันเบื้องต้นก่อนได้ ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทาง รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ และส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้ ชี้เป้ารถแบบนี้ แนะนำรถแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถนำเสนออยู่เรื่อยๆสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ กับ Nano OK นะจ๊ะ สวัสดีจ้า